โรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง ได้บริหารจัดการโรงเรียนเรียนรวม โดย นายนิวัฒน์ กองมล ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ ร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ นายบุรินทร์ สารีคำ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวนันทิยา มูลเที่ยง รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวชมพู ภูศรีนวล รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ มีครูและบุคลากรห้องคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก นางสุรีรัตน์ อิ่มจันทร์ นางพนิดา นาหนองกุล นางสาวอัชราภรณ์ เพชรใส มีครูประจำชั้น นางสาวปิยฉัตร จันตรา นางสาวแสงอรุณ ศรีสมยา นางสาวสุกัญญา เกษศรีสัง และนางพนัดดา เพชรสวัสดิ์ ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ มีนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบห้า คน จำแนกเป็น นักเรียนทั่วไป จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบหก คน นักเรียนพิการเรียนรวม จำนวน ห้าสิบเก้า คน นักเรียนพิการเรียนรวมที่ได้รับการจัดทำ ไอ อี พี จำนวน ห้าสิบเก้า คน การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ บรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ สามารถอ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณเป็น ดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่น ตามความสนใจ ความต้องการ และความถนัดของผู้เรียน สร้างโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วม และประเมินผล ความรู้ความเข้าใจของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ มีการจัดบริหารการจัดการแบบเรียนรวม ตามโครงสร้าง ซีส ดังนี้ S Student ด้านนักเรียน ทำความรู้จักและความเข้าใจเกี่ยวกับผู้เรียนที่มีความบกพร่อง รวมถึงการสร้างความเข้าใจ และนักเรียนในชั้นเรียนปกติ ให้มีการยอมรับและอยู่ร่วมกับเพื่อนที่มีความต้องการพิเศษได้ E Environment ด้านสภาพแวดล้อม โรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะกับผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และผู้เรียนจะรู้สึกปลอดภัย รวมมีการจัดห้องเรียนสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษจำนวน ห้า ห้องดังนี้ ห้องเรียน แอล ดี หนึ่ง สำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ความบกพร่องทางสติปัญญา ในระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม ห้องเรียน แอล ดี สอง สำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ บกพร่องทางสติปัญญา ในระดับชั้น ป สี่ และ ป หก ห้องเรียน แอล ดี สอง สำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ บกพร่องทางสติปัญญา ในระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ห้องเรียน แอล ดี สาม สำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางด้านการเรียนรู้ บกพร่องทางสติปัญญา ในระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ห้องเรียนออทิสติก จำนวน สอง ห้องเรียน ห้องเรียนออทิสติก จำนวน สอง ห้องเรียน สำหรับผู้เรียนที่เป็นบุคคลออทิสติก
สองสาม
มีการจัดสภาพแวดล้อมด้านบุคคล ไม่ว่าจะเป็นครูการศึกษาพิเศษ ครูประจำชั้น ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนของแต่ละบุคคล A Activity ด้านกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี และแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี โดยมีการคัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล สัมภาษณ์ผู้ปกครอง ประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนที่มีความจำเป็นต้องการพิเศษอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง บนพื้นฐานของผู้เรียนแต่ละบุคคล นอกจากนี้โรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ได้จัดให้ผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษได้เข้าเรียนหรือทำกิจกรรมร่วมกับเด็กปกติ บางรายวิชาตามความสามารถและศักยภาพของแต่ละบุคคล
สาม
T Tools ด้านเครื่องมือ โรงเรียนจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางด้านการศึกษา ให้กับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางด้านต่างๆให้เพียงพอ และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนของแต่ละบุคคล ผลจากการจัดการแบบเรียนรวมตามโครงสร้างซีส ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเป็นระบบ มีกระบวนการเรียนรู้และบูรณาการที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนที่มีความจำเป็นต้องการเป็นพิเศษ มีพัฒนาการที่ดีขึ้น สามารถประพฤติตนได้อย่างเหมาะสม มีทักษะชีวิตที่ดี อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่มีความจำเป็นพิเศษ ด้วยความรักและความเข้าใจ สำหรับ Best Practice ของโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ ด้านการจัดการเรียนการศึกษาแบบเรียนรวม คือการจัดการเรียนรู้ด้วยระบบกล่องงาน Work Box System เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรที่สอดคล้องกับการพัฒนาผู้เรียน ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการศึกษาแบบเฉพาะบุคคล สื่อการสอน และกล่องงาน ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงหลักจิตวิทยาพัฒนาการ และจิตวิทยาการเรียนรู้ ซึ่งผู้เรียนได้ทำกิจกรรมเป็นลำดับขั้นตอน เข้าใจง่าย และมีสมาธิจดจ่อ ทำงานสำเร็จได้ด้วยตนเอง สื่อการเรียนการสอนได้จัดถูกไว้ในกล่องงาน และมีภาพหรือกิจกรรมที่ผู้เรียนสามารถรับรู้และเข้าใจได้ว่าเป็นงานอะไร เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จ งานจะถูกวางไว้ในกล่องที่มีสัญลักษณ์ภาพ แสดงความสำเร็จ และทุกครั้งที่ทำงานเสร็จ ผู้เรียนจะหยิบแผนภาพกิจกรรมออกมาจากตารางกิจกรรม ทำให้ผู้เรียนรับรู้ได้ว่าตนเองทำงานสำเร็จ และมีความสุขกับการทำกิจกรรมนั้นๆ ผลจากการจัดการเรียนรู้ด้วยระบบกล่องงาน Work Box System ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมาธิจดจ่อกับกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง สามารถควบคุมตัวเองได้ เข้าใจสถานการณ์การทำงานจนสำเร็จ แก้ปัญหาด้วยตัวเองได้อย่างอิสระ เชื่อมโยงกับการดำเนินชีวิตประจำวันได้ ครูผู้สอนสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ตามความต้องการของแต่ละบุคคล ผู้ปกครอง หรือผู้ดูแล สามารถที่จะเข้าใจกระบวนการได้ง่าย มีส่วนร่วมในการนำไปฝึกใช้ที่บ้านได้ สามารถนำวัสดุที่เหลือใช้มาผลิตเป็นสื่อได้เอง ทำให้ประหยัด คุ้มค่า หาได้ง่าย สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย ตามบริบททั้งในสถานศึกษาและที่บ้าน